สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลากลางมุกดาหารนะคะ ตอนนี้ช่างตั้มก็ขนเสบียงมาเรียบร้อยนะ FC มาดูกันเลย
เออ ค่ะ
ขนาด FC มาตั้งแต่แดดค่อยก็เลย
เออ
โอ้ มาเป็นถังน้ำแข็งเลยนะคะ
โอ้โห
เอาเข้าร่ม เอาเข้าร่ม
เอาเข้าร่มเอาเข้าร่มเลย เออเข้าร่มเลยตอนนี้เราต้องหาร่มอยู่แล้ว เออเราต้องหาร่มอยู่แล้วตอนนี้พี่น้อง วันนี้มี FC บอกจองอะไรนั้นอยู่นะ อะไรอ่ะหลวงปู่ศิลาอะไรนะ
เดี๋ยวรอพ่อปานก่อน
เออ
พ่อปานเป็นคนไอ้นี่
เออ
นี่นะคะ หลายๆช่องเลยค่ะมาเจอกัน
มากหน้าหลายตาเนาะ ก็ถือว่าเป็นวันรวมนั่นแหละ
วันรวมเนาะ
รวม YouTube ใช่
นู่นป๋าแดงก็มาแล้วค่ะ
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนาน
หมูแดดเดียว
ต้องเอาอาหารออก
เอาอาหารออกใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ไอ้วางตรงนี้มันจะน่าเกลียดไหม
โอ้โหเขาเลี้ยงเต็มที่เลย FC เลี้ยงเลย
วาง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มีถุงอยู่ข้างบนนู่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ มันจะมีหญ้ามีอะไรด้วย
วันนี้ใครไม่ต้องซื้อข้าวเลยฮะ
โอ้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
โอ้วันนี้เราไม่ต้องซื้อนะวันนี้
เยอะขนาดนี้ไม่ต้องซื้อ
เออ เออ
โอ้ป้าเข้ามาแล
จ้า
้
จ้า
ว
แกก็นึ่งข้าวเหนียวมาให้แอนกินด้วยนะเจ๊นะจ้า
เจ๊เจ๊
เจอด
ไม่อดไม่อดมีแต่ข้าวเปล่า
มีข้าวเปล่ามีข้าวเปล่าติ๊บนึง
เห็นไหมไม่อดไม่อดเจ๊ฮะไม่อดค่ะข้าวเหนียวอะ
ได้อยู่
เออนะเขาห่อข้าวเหนียวมาให้เรา
ป๋าแดงก็มาสวัสดีค่ะเสียสวนยาง
อันนี้เป็นเมนูอะไรนะครับ
แล้วก็มีน้ำแข็งมีน้ำนี่ก็เจ๊ฮะ
เสียสวนยาง
ตำแจ่วคือฝีมือช่างตั้มนะ
ป๋า ป๋า เจ๊ก็มี
คะ ตั้มเจลบ่
น้ำ
ฝีมือช่างตั้ม
ช่างตั้มตามแจวเองบ่
ตำแจ่วเอง
โอ้ย
อันนี้เอาใส่เลยใช่ไหมน้ำแข็งอ่ะ
ใส่เลือดห้าออกหมดแล้ว
ยายสมอนเร็วเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวเอาออกค่ะเดี๋ยวออกค่ะแป๊บนึงค่ะ ไม้จากแอดทานตะวัน
นี่ค่ะดอกไม้มา
ใช่ค่ะ
ช่อดอกไม้นะคะ
มีสองดอกนะรับดอกไม้ก่อน จ้ะน้องทานตะวันมาถึงแล้วนะน้องนะ จ้ะดอกทานตะวันด้วยค่ะสวยมากเลย
โอ้โห
นี่นะคะดอกไม้ให้กำลังใจลุงกับป้านะคะ
ให้กระถ่ายรูปส่งงานก่อนนะ
เออเอาถ่ายรูปส่งงานก่อนค่ะเราก็ส่งงาน <laughs> เจ้าภาพด้วยนะขอบคุณมากเลยนะคะ น้องทานตะวันคะได้รับแล้วนะนี่ไง นะคะได้รับแล้วนะคะ นี่ค่ะส่งกำลังใจให้ลุง ทีมงานทนายลุงป้าด้วยนะคะนี่ค่ะ ก็มีของทีมทนายหนึ่งช่อแล้วก็ของลุงป้าหนึ่งช่อ
โอ้โหสวยมากเลยเนาะแอน
สวยมากเลยนะของจากทานตะวันจ้า
นี่นะคะทุกคน สดๆเลยจากน้องทานตะวันนะคะ
สดๆเลย อุ้ยดอกไม้จริงนะแม่
จริงใครว่าปลอมของแท้
อุ้ยดอกไม้จริงสวยมากเลย
ค่ะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ใจดี
มีพี่นิดนอร์เวย์มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนับสนุนเสบียง
ครับ ครับ
ให้เราในงานนี้ก็มีพี่นิดนอร์เวย์แล้วก็มี พี่มนพิเศษแล้วก็พี่โรสนะคะ
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะที่สนับสนุนเสบียงให้ยูทูบเบอร์ที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนในวันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอหัวใจสีเขียวรัวๆมาเลยนะฮะ
เอาไปต้องเอาสีเขียว
ไม่เอาสีแดงเหรอ
เขียวเหนียวซับ
เนี่ยทางนี้มีแต่สี
เขียว
อันนี้ทางนี้
แดง
ผ่าน
ด้วยนะคะทางนี้ด้วยนะคะขอบคุณดอก
ทางนี้ด้วยค่ะ
อ้าว
กุหลาบสวยๆโอ้ไม่ใช่ดอกทานตะวันสวยๆช่อดอกไม้
ช่อดอกไม้
ช่อดอกไม้
ให้กับทีมทนายกับลุงพลป้าแตนค่ะให้กับมาจากแอดทานตะวันด้วยนะคะ
มาจากแอดทานตะวันนะฮะแอดมินช่อง
ครับ คุณทานตะวัน
สองช่อ
มนโอมชาแนลกับป้าแตนชาแนลนั่นเอง
ดอกทานตะวันดอกจริงนะคะสวยมากเลย
อ๋อดอกจริงบ่
จริงเหรอ
ดอกจริงค่ะ
เอาดูทางไกลเหมือน
นี่ไม่ใช่ดอกปลอมนะคะดอกจริงสดเลยค่ะ
เหมือนดอก พลาสติกเหมือน
อ๋อ
ดอกสดเลยค่ะ
ทำไม
ใช่ค่ะ
จีบใหญ่จังเลย
สวยมากเลยพี่เขาไปหามาแบบสวยมากเลยดู
เออนะดู สวยมาก
ของจริงค่ะ
ดอกจริงนะเนี่ย
เพราะว่าเคยเห็นจีบไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
นี่
สวยสวย
แอนก็นึกว่าแต่ดอกปลอมแล้ว
ตอนแรก
พอจับดูมันไม่ใช่มันของจริง
แต่ดอกมันเล็กเหมือนของปลอมมันเนาะ
ใช่ ถ้าของจริงเนี่ยนางแบบ
แต่ว่ามันสวย
นี่นะคะพอลลี่บอกว่าใครต้องการกินข้าวก็
จากที่บริการมี บริการด้วยนะคะ
กินได้เลยนะคะทานได้เลยนะคะ
ตอนนี้ มาถึงแล้วนะคะใครที่หิวเนาะ
ใช่
ก็อิ่มท้องนะคะทุกวัน
อ่ะ
ดอกไม้กับยายใคร
ก็พี่เดียว
ก็มีค่ะเป็นข้าวเหนียวค่ะ
สวย ขอให้กำลังใจลุงพลนะครับ
ไม่กินมาแล้วในซีกินหมดแล้ว
หยิบเลยค่ะ
กินโจ๊กกิน
หยิบได้เลยนะคะพอลลี่บอกว่าใครต้องการกินก็หยิบได้เลย
ทีมทนายด้วยนะคะแอนว่าไง
สวัสดีทุกคนนะคะ
ถ่ายคลิปผักให้หน่อยมีเรื่องอะไรเอ่ย ถ่ายผักให้หน่อย
อะไรนะ
พี่นายเนี่ย
ค่ะมาแล้วค่ะ
ย่าน่าจะอยู่ที่นั่น
ย่าไม่ได้มาค่ะเฝ้าวัง
หลังบ้านท่านทนายอุทัย
อ๋อ อ๋อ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 ค่ะ
ดีค่ะ
ดีใจที่เจอ
ไปส่องอยู่นะส่องตลอด
จริงเหรอ
ค่ะ
รถเดียวนะ
เหรอเขาตรวจอะไรมั่งอ่ะ เหรอ เอ้า มัน
ปกติเราจะนั่งทางโน้นกันนะทำไมมานั่งทางนี้
ได้หมดเดี๋ยวเราไปเลื่อนไปนู่นก็ได้
ไม่ใช่หน้าตาเหมือนย่า เหมือนมากเลยนะ เขามีพวงไอ้นั่นมาด้วยไหม พวงไอ้นั่นมาด้วยไหม พวงไอ้นั่นอ่ะ
นี่นะคะเราก็ข้ามมานะคะที่หน้าศาลมุกดาหารนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูว่ามีใครบ้างนะคะที่มาวันนี้ ค่ะวันนี้ใครมาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน อ๋อบ่าวมืดเจอแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ได้เจอนะบ่าวมืด ช่างตั้ม โอ้ได้ยินเสียงคือบ่าวสิทธิ์เนาะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ โอ้ช่างตั้มรูปหล่อแท้วะ โอ้โห คนเยอะจัง
ป้าอะไรนะ ป้าอะไรนะ
ป้า
ป้าไม่ได้กัน
นั่งเลยค่ะแม่
ต้องดูในไลน์ป้า ป้าสมัคร
ผู้ใดก่อนอีกผู้หนึ่งก่อน
พี่เสือพาไป
ผู้ใดก่อนผู้หนึ่ง
คิดถึงเห็น
พี่มนต์พิเศษ
แบบนี่ไง
พี่โรสสตอรี่
มนต์นะก่อน
มนต์พิเศษ
มนต์พิเศษ
เสียงดังมาแต่ไกล รู้เลยว่าคนนี้
ชอบพี่นี่นอร์เวย์
วันนี้สนุก
ว่าบอกก็บอกช่องอีกว่าอะไร
อยู่ในเราไม่มีนักข่าวมีครับนักข่าวมีไปแล้ว นักข่าวมา
แม่สติ๊กเกอร์แม่แม่สนะ
เดี๋ยวก็
เอาสติ๊กเกอร์มาปิดปากปากหลาก่อน
โอ้โหแท้ ใส่แมสอยู่สองคนเนี่ยหน่อย
เขาจะไม่เหมือนพวกเราพวกเรานี่จะมาไลฟ์สดแบบ
ระวังระวังเนอะเดี๋ยวมึงอีเธอแล้วเป็นลมมาได้เฮ้ย
รอบก่อนนะ มาฟังอะไรนะปลาสงวนนะ กลับไปเป็นโควิดค่ะเอา มาติดอยู่นี่แหละก็เลยรอบนี้เลยใส่แมส
หายไปไม่กี่ช่องนะพี่
รอบที่แบบรอบ
นะลลิตาเนาะ หายไปไม่กี่ช่องนะ
โอ้โห เยอะอยู่นะ YouTube เรา
ใช่
มันอยู่ๆนี่มันก็เยอะนะ
ก็มาแล้วช่วงนี้เนาะแมวเนาะ
จ้าเยอะ
มีนักข่าวส่งปุ๊ไปแล้ว พูดดีอะไรบ้าง
เราก็มแม่มแม่แม่กันอยู่ตรงนี้นะทุกคนเพราะว่ามันล่มก็เลยมาจุ่มอยู่ตรงนี้
มาอยู่ตามต้นไม้
ไม่เรื่องของเรื่องอ่ะ ถ้าเขาไม่ตัดหญ้าเราก็ไม่มาหรอก เขาตัดหญ้า
เดี๋ยวให้เขาตัดเสร็จแล้วค่อยกลับไปใหม่
มันล่มอยู่พี่ตรงเนี้ยแต่มัน
เสียงมันดังแอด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 เราคำคาญหูจะตาย สาวคุณ
เสือบอกว่าเขาตัดหญ้า
สวัสดีจ้าเอ็ม เค
แอดชิดกับมาหอดแล้วมีแต่เสียงเนาะ โอ้ย สีสันมาแล้ว
โชคดีนะครับ รออีก3 ชั่วโมง ไม่เกิน2 ชั่วโมงครับอีก2 ชั่วโมงรู้เรื่อง2
พี่มนต์พิเศษจะบอกอ๋อพี่มนต์พิเศษจะบอกโอ้ขอบคุณครับผมอันขอบคุณสำหรับข้าวเหนียวหมูทอดนะครับผมที่ให้ผมได้สแต็กนะครับ ก็เหลียวมาให้เอาสแต็ก
คักแท้
สแต็กเอาสแต็กกับสแต็ก สวัสดีครับผมระดับ
ให้กับลุงป้า
สติ๊กเกอร์ใส่สติ๊กเกอร์
ได้รับความ
ใส่สติ๊กเกอร์ทั่วเห็น ท่านทนายจะตกใจ
เป็นอย่างนั้น
อันพิจารณาแล้วชิดเหรอครับผม
500 นะคะ
ออกหนีปุ๊บมา
เบิ้งเบ้าหนานี่
นะคะ
เบิ้งเบ้าหนานี่เบิ้งเบ้าหนานี่เบ้าหนาข้าบัตรเลยนะ
อาจจะมีเสียง
จอง
US US นี่ แดงจึ้งครึ่งพูดแล้ว โอ้ยมันอยู่ไกล มันอยู่ไกล ได้ตั้งแต่ขึ้นที่แรก
ใครหิวก็กินนะคะ เยอะแยะเลยข้าวกล่อง ขอบคุณ FC นะคะ
โอ้คนผมพันแล้ว
ข้าวเหนียว
ผ่านช่องพอลลี่มาเนาะข้าวเหนียวข้าวสวย
ลงไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้คือมากกว่า
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็รอฟังข่าวดีนะคะ ขอสวัสดีค่ะ